สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ป่านก็จะมาพาเพลินโดยการทำน้ำพริกปลาทูทานกันเพลินๆในวันหยุดนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูกันว่าเราเตรียมอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีปลาทู พริกสด มะนาว กระเทียม หัวหอม แล้วก็พริกชี้ฟ้าค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะเป็นครกหนึ่งใบค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำพริกชี้ฟ้าแล้วก็กระเทียมแล้วก็หอมและปลาทูนะคะ ก็ไปทอดในหม้อทอดนะคะ ซึ่งง่ายๆไม่ต้องเหนื่อยมากค่ะ ปลาทูนะคะ เราก็แกะเอาแต่เนื้อ ดูดีๆจะได้ไม่มีก้าง ไม่งั้นตอนกินติดคอ แกะปลาทูเสร็จแล้วนะคะ ก็เอาหอเอ้ยกระเทียม หอม ใส่ครก แล้วก็ตำ ก็นำพริกนะคะ ที่นั่นไว้แล้วก็เอามาเตรียมโขลก อันนี้กินไม่เผ็ดมาก พริกก็แล้วแต่ที่ชอบ ชอบเนาะ ไม่ชอบใส่มากใส่น้อย ตำให้มันพอแหลกๆเนี่ยค่ะ จนเนื้อกระเทียมกับตัวหอมเนี่ย นี่ กัน แล้วก็เตรียมใส่พริก พริกชี้ฟ้าเอาที่เอาไปเผา ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป แล้วก็ตำต่อ ตำให้เนื้อมันแบบ พอเข้ากันเห็นไหมเห็นไหม ก็คล้ายๆน้ำพริกหนุ่มนะ แต่ว่า น้ำพริกหนุ่มมันก็จะเป็นพริก อย่างเงี้ยถูกไหมใช่ไหม แต่ว่าน้ำพริกปลาทูบ้านนี้ก็เนี่ยมันจะตามลักษณะนี้แน่ อืมนะเดี๋ยวนะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูที่เราเตรียมไว้ ดูดิเนื้อแน่นๆเลยอ่ะ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเนื้อปลาทู ก็ตำตำต่อ ก็ตำให้ตัวเนื้อปลาทูกับพริก กับกระเทียมที่เรา เตรียมไว้เนี่ย ก็คั้นเข้าเป็นเนื้อเดียวกันอ่ะแอบเห็นก้าง เอาก้างออกก่อน ก็ตำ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  พยายามให้เนื้อมันเข้ากันนะคะ ดูสิน่ากินละ ต่อมานะคะก็จะปรุงรส ก็จะใส่น้ำตาล น้ำปลา แล้วก็น้ำมะนาว จะใส่น้ำตาลปี๊บไปหน่อยนะคะ ไม่ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลปี๊บ เพราะรสมันจะละมุนกว่า ต่อมาก็จะใส่น้ำปลา น้ำปลานี่กะเอาเนาะ คือแบบไม่มีมือไง ในการที่ทั้งที่อัดแล้วก็ตวง ก็เลยขอ กะไปก่อนแล้วกันเนาะ เติมน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาว อันนี้เอารสที่เราชอบเนาะ ใครชอบกินเปรี้ยวกินเค็ม ก็เอาตามเราชอบอ่ะ อันนี้ชอบเปรี้ยวๆเค็มๆ มะนาว ลูกหนึ่งก็ ใส่ประมาณครึ่งลูกกว่า เดี๋ยวลองมาชิมดู แล้วก็ตำคลุกเคล้าเข้ากันอีกทีนึงนี่ก็ปรุงรสคลุกเคล้ากันเนาะ ปรุงรสตามชอบนะคะ เค็มเปรี้ยว นะคะ นี่เสร็จแล้ว อืม น่ากิน ชวบ สละสละพริกปลาทู เอาพริกโรยให้มันสวยงาม ได้ไหม เสร็จแล้วค่ะสำหรับน้ำพริกปลาทูในวันนี้นะคะ โอ้โห เนื้อปลาทูแน่นๆเลย วันนี้ในบ้านมีแต่แตงกวา หยุดโควิด ไม่อยากออกไปนอกบ้านมีแต่แตงกวานี่ น่าทานมากเลยค่ะ สำหรับเมนูง่ายๆวันนี้นะคะ น้ำพริกปลาทูก็สามารถลองไปทำทานดูกันได้นะคะ วัตถุดิบไม่เยอะเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามในคลิปนี้ ก็สามารถกดไลค์และฝากติดตามแม่เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ